เต็มตีนเตี่ยครับ2ทีมที่ให้ไว้เมื่อวานเป็นไงกันบ้างใครที่ตามบอกแล้วว่าส่งท้ายสิ้นเดือนขอแบบจุกๆค่าบ้านค่ารถกันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตกับเบรนท์ฟอร์ดก็กินกันไปเต็มๆทั้ง2ตัววันนี้ล่ะวันนี้โปรแกรมสุดยอดครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกศึกวันแดงเดือด <laughs> จะเด็กหงเด็กผีคืนนี้ได้รู้กันแน่นะครับใครจะออกหน้าไหนยังไงเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับและออเดิร์ฟร้อนๆที่กัปตันคัดมาให้เหมือนเดิมครับ2ทีมที่น่าเชียร์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกัปตันแป๊ะรีบกดติดตามไว้เลยนะครับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ผมมีให้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแบบฟรีๆโดยไม่กักนะครับข้อมูลแน่นๆส่งตรงจากต่างประเทศไม่มีกักนะมีให้ที่นี่ที่เดียวนะครับไปลุ้นกันตัวแรกเลยนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้ถือว่าเป็นคู่เอกเลยวันนี้โมนาโกเจอลองผลงานก็จะบอกว่าต่างฝ่ายต่างทำได้ดีในลีกนะต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะมาได้ด้วยกันทั้งคู่แต่ทางด้านลองนัดล่าสุดไปสะดุดแพ้มาในศึกฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์นะครับน่าจะแกว่งๆหน่อยนะครับแล้วมาเยือนทางด้านโมนาโกวันนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อทีมด้วยเอลไอนาอุยไม่สามารถลงช่วยทีมได้สำหรับเจ้าบ้านอย่าง โมนาโกเองวันนี้ชุดใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริสเอมโบโรมินามิโนเองนะครับโกโรวินวันนี้ อยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับเมื่อมองจากภาพรวมต่างๆแล้วและสถิติข้อมูล Head to Head ที่เจอกันมาผมค่อนข้างที่มั่นใจว่าคู่นี้แม่งเจอกันทีไรใส่กันยับนะครับ3ประตูมีให้เห็นอย่างแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสายสูงเนี่ยผมแนะนำเลยคู่นี้นะครับ3ประตูมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครเป็นทีเด็ดสายแฮนดิแคปผมแนะนำพิงทางด้านเจ้าบ้านครับ โอกาสที่โมนาโกนะครับจะเบียดชนะมีสูงเหมือนกันนะครับจะไปทั้งสูงหรือจะไปหน้าบ้านก็โมนาโกก็ได้นะครับฝากด้วยนี่คือตัวแรกนะครับตัวที่2นะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีวันนี้นะครับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าเจอกับทางด้านมอนซ่านะครับก็บอกว่าออกสตาร์ทในลีกมาเนี่ยยังไม่ชนะใครนะสำหรับทางด้านฟิออเสมอมาทั้ง2เกมแต่นัดล่าสุดเนี่ยก็สามารถผ่านเข้ารอบคอนเฟอเรนซ์ได้ด้วยการเอาชนะจุดโทษ นะครับ DKR เซฟจุดโทษนะ <laughs> เด็กผีเก่านะครับวันนี้ตัวผู้เล่นถือว่ายังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นโครปานี่มอยเชสคีนเองนะครับกองหน้าตัวความหวังวันนี้อยู่กันครบครับอ่ะนะครับส่วนทางด้านมอนซ่าบุกมาเยือนเนี่ยสภาพความพร้อมคนบอกว่าแพทริกซูเลียเองกองหน้าตัวเก่งวันนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมได้อ่ะละน่าจะส่งผลกระทบต่อทีมพอสมควรคู่นี้ด้วยข้อมูลด้วยสถิตินะครับที่ผมได้รับมาผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าวันนี้ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มเหนือทางด้านมอนซ่าไปได้นะครับปิดท้ายกันหน่อย คู่เอกนะครับแดงเดือดวันนี้ผมฟันธงได้เลยแมนยูไม่แพ้ <laughs> เอาใจแฟนปีศาจแดงหน่อยก็แล้วกันคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ฝากไว้ด้วยครับกับ2ทีมที่น่าเชียร์วันนี้โมนาโกสายสูงนะครับและก็ทางด้านฟิออเรนติน่าหวานเจี๊ยบทิ้งท้ายด้วยหน่อยก็แล้วกันเด็กผีแมนยูไม่แพ้ครับวันนี้ฝากไว้ด้วยเจอกันวัยรุ่นหวานเจี๊ยบ